เบิกทรัพย์เด้อค่ะ
เออ
ปู่เบิกทรัพย์เด้อค่ะ
โอ้บ่ได้แค่บ่สักที
จ้าว่าสิโทรสัมภาษณ์ปู่ฝันตองวดยั่งค่ะ
เออมันจะมันมีซุปตัวเลขลงเลขคือว่าเขาว่าเอา
อันหนูอันบ่สำบายปู่ก็เลยได้โทรเอาค่ะมื้อนี้ <laughs> ไปไสบ่ได้
อืม บ่สบายที่
จ้า ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะ
มันก็ฝันอยู่ฝันอยู่ตั้งแต่อ่านไปนี่
จ้าอัดละจ้า
ฝันอยู่ มันมีฝันนั่นกับเลขตัวเก่าต่อหวดน้ำอันนึง เด็กต่อหวดอัน ที่ลงโอ้ยบางโค้งสุดท้ายยังวัน
บ่หันบ่ปู่
แต่ว่า มึงโค้งสุดท้ายนั่นแม้ว่าอันมือสุดท้ายเลยนั่นแม่
จ้า
ได้เม็ดเดียวเลยดิ
ตัวไหนปู่
บ่ได้ลงเด้บ่ได้ลง
จ้าจ้า
บ่ได้ลงผู้ไปอยู่ดิผู้ไปหาเบิกทรัพย์อยู่กับ เบิกทรัพย์กัน บ่รับบ่มันเห็นบ่เป็นเบิกผู้ขึ้นบ่
บ่ขึ้นแม่ปู่
อ้าวติดอยู่เด้แต่ว่าบ่มีคนรับมันนั่นผู้โทรไป
อืม ก็ว่าอยู่
ได้ตัวเดียวแต่ว่าแห่งฝันเห็นสาก็เลยเพิ่นอันที่เป็นตัวนั่นเพิ่นให้หาสามแล้วแต่ว่า ก็เลยบ่ได้ลงช่องรับ
อืม บัดนี้งวดนี้ปู่โตงวดตัวใดค่ะ
มันพูดเลยถามตัวกองมันมี165นี่นะตัวฝันนั่นมันไม่บอกเนี่ย
165
165
จ้า
มันก็จับออกสองตัวก็จับออก15นั่นเลยเด้อ
จ้า
เพราะว่าผู้ฝันเห็นผู้อันเห็นหมู่ เนื้อแล้วมันแต่เขาเห็นมันจะเป็น ผู้ห่างหน้ากันเรียกว่า มีดมันเป็นหนึ่งม้ออยู่นะ
ฝันว่าจังใดก็ค่ะปู่
จับ หมูมันปาดเนื้อ
โอ
ฝัน้ เห็นเชี่ยวเห็นหมูนะ
จ้าเห็นหมู่ ปาดเนื้อ
ผมเห็นเขาของผู้ เขาปาดเนื้อก็เลยเห็น จะลงตัวเลขตัวนี้ลงไปแหละแล้วตามเลขเก้านี่165นี่ละวันนี้ฝันเห็นหมูมันปาดเนื้อนะก็เลยมา จับออก65กับ15นั่นละ
จ้า
เดี๋ยวแต่ตอนหัวที่นี้นั่นฝันว่าพระเจ้าอีหยังใหม่สองห่อ สองห่อนี่มันสิเป็นหยังเนาะสองห่อนี่มันสิว่ามัน200บ่ซั่นนี่
200บ่ปู่
อันนี้แปลไปเนาะแปลไป
จ้า
อันนี้แปลไป มันจะมีอยู่สาม เดียวเลยพออันนี้ตามเลขเก่าเราก็มาฝันเตียโตหมดเราก็มาอันก็มือที่มีแต่ได้ ฝันวาง อันนี้เป็นตัวเด้อแต่ว่าตัวให้รู้ชัดเป็นตัวได้2 3แต่ว่าท้าย อีหยังก็จะเนี่ย
ค่ะ
ท้าย
200กับ165เนี่ยบ่
บัดนี้ทุกไปเลยไม่ได้เป็นตัวเลยว่า231นี่ละ
231นี่ปู่ฝันเห็นเป็นโตเลยบ่ค่ะ
นี่เป็นตัวยุกล้องมากัน เป็นตัวยุกล้อง231
อืมกล้องอีหยังล่ะปู่
มันเป็นกล้องแบบผู้เห็นยุกล้องอะนะเพิ่นว่าอันข้างในมันเป็นตัวใหญ่ตัวสุดท้ายวันนี้ด้วยว่าเอ้า มันว่าเป็น1กับเป็น7นี่ละตลอดก็เลยมันแปลไว้ว่ากันว่า231กับ237นี่ละตลอด
จ้า วันที่เห็นเป็นโตเลย
นั่นละ อันนี้เห็นเป็นตัวเนี่ยอันนี้เป็นตัว2 3ว่าตัวมัน1หรือมัน7นี่ละมันคือคล้ายๆกันนะก็เลยว่าเอาไปสองคู่ก็ได้เป็น231หรือ237นี่ละ
ค่ะ อืม
อาจจะมีอยู่นี่ละสามคู่เด้อ
ค่ะ
1 6 5แล้วก็2 2 0 0นี่ละแล้วก็2 3 1นี่ละ
กับ 237เนาะ
ครับ ครับ2 3 7นั่นเบอร์เพราะว่า1กับ7อาจจะเป็นตัวเดียวกัน
จ้า
ครับมันก็ลงอยู่ในไทยอีกทีนึงเพราะว่าอาเจีย
บัดนี้
มีมือทุกไทยคือมือนั้นว่ามือนั้นยังเสียดายอยู่เนี่ย
โอ้ยว่าอยู่บ่เห็นปู่โทรมาแสดงว่าเลขบ่เปลี่ยนบ่
โอ้ยนี่ผมหา
ว่าอยู่
หมู่ก็โทรไปอยู่แต่ว่ายังว่ามีผู้รับ
อืมแสดงว่าอันบ่ได้เมมเบอร์ปู่ใช้เบอร์ใหม่โทรเนาะ
กับเบอร์นี่ละเบอร์นี่ละก็ไปเลยเบอร์เอาเบอร์นี่ละ
เออ
เมื่อสุดท้ายก็เลยได้ฝันเห็นสาบ่แม่เอ้าคนประเทศเป็นก็จังนั่นผูกเป็นป้ายแต่อยู่ข้างต้องสา คือเป็นสาเราก็มีน้ำก็เลยว่าจับสามตัวใส่กันมันจับสามตัวใส่นี่โอ้ยมัน
ค่ะ
เข่าเลยกันยังวะ
เข้าค่ากันบ่กับปู่คันตามโต
มันจับสามตัวใส่นี่มันเข่าเลยกัน มันจับสามตัวก็ดีสากันเป็นสี่กันทั่วเนาะ
จ้า
กันมันตีน้ำกันเป็นหนึ่งกันตีสองตัวเลยสองตัวตัวพอมันให้เม็ดเดียวเลยมาหาสามไง
อืม งวดนี้ก็ต่องวดไปก่อนเนาะค่ะมี165มี200แล้วก็231
อืม
237
อืม
เห็นเป็นตัวแดงบ่ปู่อันที่ว่า231กับ237เนี่ย
นั่นละ บ่แดงบ่แดงต้องมีเป็นตัวอยู่
แต่ว่ามันอยู่ในกล่องบ่ปู่
มันข้างกล้องข้างกล้องแล้วตัวที่สามกันผู้เลยแกะข้างกล้องเข้าตัวสามอย่างที่น่าก็เลย ว่ามันดึงแล้วมันจิตเหนือมันกันหัวมันอยู่
จ้ะ
อืม
งวดนี้ก็สิเข้าอีกคือเก่าเนาะปู่เนาะเข้าพรรษาแล้วปู่เริ่มแม่น
นั่นล่ะมันก็เป็นหน้ารอบดึงกับมาเทียนนั่นแล้วเดี๋ยวนี้โค้งสุดท้ายเทียนนึงเด้อ
จ้าและสิตามปู่อีกโค้งสุดท้ายแล้วค่ะปู่เป็นแนวทาง
ผมมาเอาก็ได้เอาจะมีฮะเทียนนั่นผู้หันเติมลำโทรบอกเราเด้อ
<laughs> จ้าปู่โทรมาเบอร์นี้เด้อปู่
เอาสิเนี่ยมันเอา
<laughs> รอบที่แล้วมันบ่ขึ้นแม่บ่ขึ้นสายบ่ได้รับมันก็บ่ขึ้นแม่ปู่
เอาใส่เวลาพอละ
จ้าจ้า
เอาโจนี่มันอยู่ตรงทั้งเอฟซีนี่เด้อ
ค่ะ โอ้สาธุค่ะปู่ขอบคุณหลายๆค่ะ
จะเล่นว่า
เดี๋ยวน้องสาวสิโทรหาอีกรอบละปู่
เอา
จ้าเพิ่นสิโทรสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ปู่อยู่
เอา
ค่ะปู่วัดป่าอุดรนะคะต่องวด งวดที่แล้วค่ะโอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวเลขปู่นะคะ มื้อนี้ค่ะบ่ค่อยสบายพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกัน มื้อนี้บ่ค่อยสำบายปานใดนะคะก็เลย บ่คันได้ไปไสอยู่พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกดีทั้งบ้านตกดีบ่เนาะทั้งบ้านเฮา อยู่นี่ตกดีดีค่ะ165 200 15 231 1 237ว่าซั่นเป็นแนวทางต่องวดจากปู่วัดป่าอุดร ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดติดตามกด Subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะ